สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ก่อนเลยครับ ช่วงบอลโลกคนอาจจะเข้ามาสนใจการฟุตบอลเยอะ ถ้าเข้ามาใหม่ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือนักสะสม ลิงก์นี่เลยครับ น้องก็จะแปะไว้ให้ มันจะบอกทุกสิ่งอย่างว่าโซเชียลมีเดียของซุปคืออะไรบ้าง รวมไปถึงว่าต้องเข้ากลุ่มไหนเพื่อจะเล่น break join break ต้องเข้ากลุ่มไหนเพื่อติดตามอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นนี่สำคัญสุดเข้าไปลิงก์นี่เลย 2 Forbidden Fruit มีช่องของตัวเองแล้วนะ สามารถเข้าไปติดตามได้ เดี๋ยวให้น้องเขาใส่ลิงก์ไว้ 3 สำคัญสุดเลยค่อนข้าง 80-90%แล้วฮะ ปลายเดือน 1 ต้นเดือน 2 จะมี Trade Day 3 เพราะฉะนั้นต้องติดตามไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพจ Soupper Sub แล้วก็เพจของ Forbidden Fruit ไว้ว่า Trade Day จะเป็นที่ไหนรายละเอียดคือยังไง เปิดให้ลงทะเบียนบูธเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญสุดเลยในส่วนของ Trade Day ถ้าสนใจมา Trade Day 3 รวมไปถึงณวันที่ถ่ายเดี๋ยวอีก 3-4 วันซุปจะไปบอลโลกแล้วหรือนี่วิดีโอลงซุปอาจจะอยู่บอลโลกแล้วด้วยซ้ำเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์เพียบเลยทั้งบรรยากาศในสนามเที่ยวกาตาร์อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะคอยบอกว่าต้องดูที่ไหนรวมไปถึงคอนเทนต์ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ TikTok ข้าพเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นอย่าลืมเข้าไปติดตาม TikTok ข้าพเจ้าด้วยนะ สุดท้ายแล้วก่อนเริ่มวันนี้จะพูดเรื่องอะไร ถ้ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดให้ด้วยนะครับ ทั้ง Forbidden Fruit ทั้ง Soupper Sub จะเป็นพระคุณยิ่งครับ ขอบคุณครับ ส่วนนี้พูดถึงของเรื่องอะไรใช่ไหมครับ แน่นอนช่วงบอลโลก เราพูดถึง Prism เราพูดถึง Road to ทั้งเปิดกล่องให้ดูแล้วแต่ วันนี้จะพูดถึงรุ่น Super High End ก็คือในส่วนของใครที่ยังไม่รู้นะครับ คือในส่วนของ Eminence Soccer ออกมารุ่นแรกเมื่อ 2018 ซึ่งก็คือปีบอลโลกถูกไหมฮะ ณ วันที่ถ่ายรายการเขาบอกว่าวันที่ 23 ธันวาจะมี Eminence อีกรอบหนึ่ง2022 จะเรียกว่า Eminence 2 อะไรก็แล้วแต่ขอเรียกว่า Eminence 2 แล้วกัน มันจะได้พูดง่ายเนาะ แต่ว่าคือเหมือนทุกบอลโลกเขาจะมีออก Eminence มาซึ่งเป็น Super High End โดยปกติ Eminence จะ on card อยู่แล้ว ไอ้คำว่า on card นี่คือที่เป็นลายเซ็นเดี่ยวอะไร on card หมด มันจะงวดที่แล้วนะ มันจะมีพวก book ที่เป็นสติกเกอร์แค่นั้นเอง ทีเนี้ยเนื่องจากข้อมูลออกมาไม่เยอะสิ่งที่จะทำก็คือเดี๋ยวจะเอาตัวอย่างของปีที่แล้วมาให้ดูด้วย แล้วก็เปรียบเทียบกับของที่จะออก based on ข้อมูลที่มีอยู่ อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัด เอางี้ก่อนเลยนะ เมื่อ 2018 ฮะ เมื่อ 2018 ตอนที่ออกมาเขาบอกว่าเคสหนึ่งจะมี 12 ใบ 13 ใบ สุดท้ายแล้วบางเคสได้15 ใบ แต่ว่าไม่มีต่ำกว่า 12 ที่เห็นเลยก็คือ 2022 เอา 2022 ก่อนเลยนะ เขาบอกว่า 1 เคสมีแค่ 10 ใบ เพราะนั้นจำนวนการ์ดมันหายไป และใน 10 ใบนั้นมี 1 ใบที่จะเป็น relic อย่างเดียวด้วย เพราะนั้นเขาเหมือนการันตีว่า minimum จะมีแค่ 9 ลายเซ็นน้อยสุดจะมีแค่ 9 ลายเซ็นซึ่งข้อแตกต่างแรกก็จะเห็นแล้วว่าจำนวนการ์ดมันน้อยลง มันอาจจะเหมือนงวดที่แล้ว ซึ่งสุดท้ายแล้วเวลา product ออกมาได้การ์ดเยอะกว่านั้นก็ได้ แต่นี่เหมือนที่บอก เพราะนั้นสิ่งแรกที่เห็นความแตกต่างระหว่าง 2018 กับ 2022 คือต่อเคสจำนวนการ์ดมันน้อยลง อันนี้คือเรื่องที่1นะ2เรื่องดีไซน์ไม่พูดถึง โอเค งวดที่แล้วมันเป็นสีดำอ่ะสมมติยกตัวอย่างอ่ะสมมติอย่างเงี้ยใบนี้ก็ได้ยังอยู่ในสติ๊กเกอร์อยู่เลยสมมติงวดที่แล้วมันเป็นสีดำอ่ะงวดนี้เขาใช้สีของกาตาร์มันบอกดีไซน์ชอบไม่ชอบมันแล้วแต่อยู่แล้วเราไม่พูดถึงดีไซน์แต่ว่าเหมือนที่บอก step แรกเลยซุปพูดถึงก็คือว่าจำนวนการ์ดในเคสมันน้อยลง เรื่องที่อยากจะพูดต่อมาก็คือว่าถ้าใครไม่รู้ส่วนใหญ่ไอ้ Eminence มันเป็น match worn อยู่แล้วครับผ้า match worn game use whatever อันนี้ไม่ได้พูดถึง แต่งวดเนี้ยนอกจากการ์ดน้อยลงแล้วเขาใส่การ์ดเขาเรียกว่า relic เข้ามาด้วยอ่ะซึ่งมันก็จะแอบเซ็งนิดนึงว่า 1 ใบเป็นภาพเป็นอะไรแล้วก็แต่ว่าที่สำคัญสุดเลย ถ้าใครอยากรู้ based on ข้อมูลที่เขาแจ้งออกมาณจุดนี้ก็คือ checklist ของ 2022 มันคือ 80 เขาบอก 80 player 80 player หมายความว่าถ้า 1 เคสมี 10 ใบ โอกาสถ้าสมมติคุณจอยเบรกใช่ไหม มันก็คือเท่าไหร่1ใน 8 1 ใน 8 มันก็ตกประมาณเท่าไหร่ 12%ความยากของการฮิตจะแตกต่างแล้วนะ อันหนึงที่ซุปแอบแปลกใจก็คือว่างวดที่แล้วครับ 2018 1 เคส 12 15 ใบก็จริง เขาจะบอกเลยว่าการันตีลายเซ็นที่เราเรียกว่า A B C งวดนี้เขายังไม่พูดถึงนะ ว่าตกลงมีไม่มี แต่งวดที่แล้วมี A B C หมายความว่าไง A มันคือ CR7 Messi แล้วก็ R9 หมายความว่าใน 1 เคส 12 15 ใบนั้น จะต้องมีอย่างน้อยตัวใดตัวหนึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับในถ้าเขาอยู่ในงวดที่แล้วเมสซี่ไม่ได้มี duo triple อยู่แล้ว แบบโดหรืออะไรเองเนี่ย เพราะนั้นใน 1 เคสจะต้องมี A คือระหว่าง 3 ตัวนั้น B จะต้องมี B ที่จำได้นะ มันก็จะมีแบบโรนัลดินโญ่เนมาร์บักโจ ที่สุจำได้นะมันจะมีตัวบางตัวที่เคส weak เคสไม่ดีอยู่ระหว่าง C C กับ B อย่างเช่นคันโตนาเป็นทั้ง B ได้ทั้ง C ได้ C จ๋าเลยสมัยก่อนมันก็จะมีคูตินโญ่มีชิชาเขาที่จำได้เปาโลรอสซี่สามารถเป็น B ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นงวดที่แล้วเขาการันตีว่าทุกเคสจะต้องมี A B C สมมติว่างวดที่แล้วนะ คุณเล่น A คุณมีโอกาสถ้าคุณจ่ายไหวหมายถึงนะครับ คุณมีโอกาส 33.33%ที่จะได้ระหว่างโดเมสซี่โดหมายถึงโดอ้วนนะเมสซี่แล้วก็ CR7 งวดนี้อาจจะมีก็ได้แต่เขายังไม่ได้แจ้งไงเพราะนั้นอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องติดตามดูกันแต่งวดที่แล้วอ่ะเขามีการันตี อีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่ 2 หรอก คือตอนนี้รูปที่โชว์อ่ะเขาโชว์แต่ลายเซ็นทั่วไปถ้าไปดูใน Cardboard Connect แล้วแต่สิ่งที่ซุปอยากรู้คือรุ่นมันน่าสนใจไหมเพราะอะไรยกตัวอย่างเนี่ยซุมีมาให้ดูเนี่ยหนึ่งในรุ่นที่งวดที่แล้วคนเก็บเยอะคือรุ่น number 10 อ่ะอย่างเงี้ยซุมีอยู่มาลา10/10ด้วยซุมีพู เนี่ยซุมีมาลาซุมีพูหรือแม้กระทั่งเบอร์แคมป์ number 10 อ่ะเพราะฉะนั้นรุ่น number 10 เป็นรุ่นที่คนเก็บเยอะ อีกหนึ่งรุ่นที่คนเก็บเยอะขออนุญาตหาก่อนแป๊บนึงนะ World Cup Champion ซุปรู้คนสำหรับเยอะเพราะว่ามันมีความหมายว่าคือนักเตะที่เคยได้แชมป์โลกทั้งหมด อย่างเงี้ยงวดที่แล้วมันมีหลายรุ่นที่มันมีstory ไงแต่ไม่ได้หมายความว่างวดนี้จะไม่มีนะ ต้องรอดูเพราะว่ารูปที่เขาปล่อยออกมา มันมีถ้าไปดูอะไม่ว่าจะเป็นปัปเป้หรือโด มันโชว์แต่รูปรุ่นเดียว ซึ่งเดี๋ยวมันอาจจะมีข้อมูลตามออกมา แต่ว่าณวันที่ถ่ายมันก็เหลือไม่ถึง 3 20 วันแล้วอะครับ ก็จะรอดูอยู่ ขณะเดียวกัน Patch Auto เหมือนที่ซุปพูดในช่วงแรกครับ Patch Auto อ่ะเขาบอกมัน game use อยู่แล้ว ความสวยของ Patch อะซุปดูโมดริชที่เขาโชว์นะโมดริชเหมือนจะเป็น one of one มันจะไม่ผิด แต่ว่าคำว่า patch auto มันสวยเลเวลไหนอะอย่างเงี้ยอาจจะตัวไม่ดังแล้ว แต่อย่างเงี้ยคูตินโย ได้โลโก้ เต็มๆเลยท้องของครั้งที่แล้วนะ ซุปมีหรือแม้กระทั่งอะไรเนี่ยนานๆจะได้เห็น อะไรเมสซี่นี่เป็น player worn เพราะนั้นความสวยของ patch เมื่อเป็น high end จะเป็นยังไงเป็นอีกหนึ่งคำถาม ที่เราต้องมาดูกันที่แอบผิดหวังคืออะไรรู้ไหมฮะ ที่เห็นชัดเจนแล้วก็คือ Duo Auto อ่ะซุปมีตัวอย่างเลย Duo Auto คราวที่แล้ว Duo นะ เราพูดถึง Duo ก่อน มันเป็น on card ครับอย่างเช่น อันเนี้ยโรนัลโด and เนมาเห็นไหมฮะ หรือมีอีกให้ดูอีก 2 ตัวอย่างก็ได้อันนี้อยู่ในซองอยู่ไหมฮะคาซิยาสกับลามอสหรือเดเนียลออกจากซองหน่อยเพราะมันค่อนข้างยับ เบอร์แคมป์กับแวนบาเซน งวดนี้เห็นแล้วว่าดูโอเป็นสติ๊กเกอร์ซึ่งก็มันก็จะทำให้ product drop ลงมาไง อีกประเด็นหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะ อันนี้ซุปได้มาจากเบรกเลยแบบนี้ ดูสภาพของแม็กดิ อันเนี้ยมันเกิดขึ้นคือเปิดมาเนี่ย คือทีมพานินี่ที่ handle แม็กก็คือเขาไม่ได้ใส่ใจเลยครับ เห็นว่ารอยเต็มเลยถามว่าทำไมเปลี่ยนแม็กไม่ได้ อันนี้เตือนด้วยความหวังดีนะ ถ้าคุณเซียนอยากให้แม็กคุณสวย คุณเซียนคือถ้าคุณแกะสติกเกอร์ Eminence ออกได้และเปลี่ยนแม็กได้ ผมก็จะดีใจด้วย แต่ถ้าคุณบอกว่า เอ้ย ฉันจะเอาแม็กออก แล้วไม่แคร์เรื่องสติกเกอร์เนี้ย สติกเกอร์ Eminence มีผลกับราคาการ์ดนะครับ ถ้าแน่นอนเป็นที่รู้กันอย่างงวดที่แล้ว อย่างบุฟฟอนจำได้ชัดเจนเลยบุฟฟอนบางรุ่นจะไม่มีสติกเกอร์ บางรุ่นมี มันจะมีบางตัวที่งวดที่แล้ว Eminence ไอ้พานินี่ลืมแปะสติกเกอร์อันนั้นเข้าใจได้ถ้าคนดูจากเบรกไปเรื่อยๆแล้วเข้าใจ แต่ว่าถ้าสมมติวันหนึ่งคุณไปขาย eBay แล้วแต่แล้วสติกเกอร์ Eminence หายไปอ่ะราคามัน drop นะ เพราะฉะนั้นหลายคนเกือบทุกการ์ดของซุปอะครับ มันมีรอยหมด แต่ว่าที่ไม่เปลี่ยนแม็กเพราะอะไร เพราะว่ากลัวเรื่องสติกเกอร์ครับ แค่สติกเกอร์มีรอยขาดมีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีประเด็นแล้ว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยระวังไว้ แต่ถ้ากลับมาเรื่องรีวิวที่อยากเห็นอยู่คือพวกความน่าสนใจของพวก quad คราวนี้จะเป็นยังไงบ้างอ่ะอย่างคราวที่แล้ว ถึงแม้เป็น World Cup ใช่ไหมฮะ แต่เขาก็จะมีอย่างบาซ่า มีอะไร มียูเว่ อย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ ในส่วนของราคานะ พวกที่เป็นสโมสรอะราคาดีมาก เพราะว่ามันน้อยครั้งมากที่จะเป็นอย่างทุกคนก็อาจจะเห็นเคยดีแล้วแหละ มิลาน quad เพราะฉะนั้นความน่าสนใจอะถ้าเป็นแม้กระทั่งทีมชาติเองล่ะ อย่างแก๊งบัลลงดอร์ winner อย่างเงี้ย ประเด็นของซุปคือไอ้ triple ไอ้ quad ไอ้จะหกออกไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะ มันน่าสนใจหมดแหละครับ มันอยู่ที่story ที่งวดนี้พานินี่ใส่ใจแค่ไหน เพราะอะไรรู้ไหม Eminence งวดที่แล้วนะ จุดต่ำสุดมันเคยลงมาเมื่อ 2018 นะครับ ตกที่เคสละ 260,000 300,000 เคยลงมาต่ำสุด ไม่ใช่ตอนออกนะ ออกมาแพงกว่านั้น แล้วมันร่วงลงมา อาจจะปลาย 2018 ต้น 2019 ถ้าคุณอยากซื้อเคส Eminence 2018 ตอนนี้เลยที่ยังไม่เปิดใช่ไหม ประมาณ 3 ล้านนะครับ อันนี้คือ 4 ปีนะ ของจาก 300,000 ไป 3 ล้านได้ การ์ดเมสซี่ขายทับ 5 ขายกัน 3-4 แสน เพราะฉะนั้นราคามันไปไกลอยู่แล้ว แต่ว่าเหมือนที่ซุปบอกนะครับ มันต้องดูว่างวดนี้งานนี้ใส่ใจแค่ไหนซุปเห็นเขาโชว์เคส stud เป็นแค่ stud คูหรือเลน่าไม่รู้อะ stud auto ไหม งวดที่แล้วอย่างเงี้ย อันนี้คนก็เก็บเยอะที่เป็น Start Auto คนก็สะสมเยอะเหมือนกันในส่วนของ Start Auto เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะลง 80 คนเนี่ย checklist มีใครบ้าง ต้องรอดูในส่วนของราคาด้วย แต่นี่คือพยายามจะพูดถึงภาพรวม แต่ว่าที่หลายคนไม่รู้คือ มันจะต้องดูจริงๆว่ารุ่นเป็นยังไงบ้าง เพราะเหมือนโดยที่ไม่การบูลลี่เดี๋ยวจะไม่หยิบตัวอย่างมา แต่อย่างคราวที่แล้วอย่างเงี้ย พวกที่เขาเรียกว่า banner sig หรือลายเซ็นรุ่นธรรมดา gap มันเยอะมากนะครับ ระหว่างสมมตินักเตะกอเหมือนกันรุ่น banner กับนักเตะกอรุ่น Crown Jewel สมมติ เพราะว่าคนที่สะสม high end เขาใส่ใจรุ่นด้วยครับ ไม่ใช่แค่ว่าฉันจะเอา banner ไม่อยากหยิบไปเดี๋ยวหาว่าเป็นการบูลลี่ <laughs> นักเตะแต่ไม่อยากหยิบแต่ว่าอย่างเงี้ยตัวซุปเองอะซุปจากการ์ด Eminence เป็นร้อยๆใบซุปเหลือ banner แค่ใบ 2 ใบได้ไหมครับ ไม่เกี่ยวความสวยด้วย แต่ว่ามันเกี่ยวว่ารุ่นมันไม่น่าเก็บเหมือนที่บอก World Cup Champion คนจะเก็บเยอะ Number 10 คนจะเก็บเยอะ ไอ้พวกลายเซ็น8ถึงแม้เป็นสติ๊กเกอร์คนจะเก็บเยอะ stud คนเก็บเยอะครับ ที่รู้กันดีในส่วนของ Crown Jewel มีทั้งหมด 67 ใบณวันนี้ซุปมีอยู่ 66 ใบครับ ขาดอยู่ 1 ใบ ซึ่งไม่บอกเดี๋ยวมาอัพราคาซุปอย่างเงี้ย Crown Jewel ซุปก็จะมีทุกตัวเลย ทั้ง trade มาซื้อมา Crown Jewel ซุปมีหมดแล้วครับเนี่ยมีทั้งหมดในเซตนี้มี 67 ใบ ยังไม่ได้เอามา showcase ทั้งหมด จะ showcase ก็ต่อเมื่อครบ 67 ครับ โปรเจกต์ 4 ปีแล้วยังไม่ครบ ขาดอยู่ 1 ใบครับ แต่ว่าเดี๋ยวครบเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมา showcase ให้ดู แต่ว่าเหมือนที่บอกในส่วนตัวซุปเอง ทั้งการ์ดที่ซุปสะสมซุปก็เลือกรุ่น ทั้งการ์ดที่ซุปเอาไว้ลงทุนซุปก็เลือกรุ่น อย่างเช่นอันนี้ส่วนตัวไอ้พวกแผ่นเงินซุปก็มีเยอะแต่ว่าซุปไม่ได้สะสมแผ่นเงินขนาดนั้น พวก True 101 ครับไอ้เงี้ยได้จากน้องคนหนึ่งมาเดี๋ยวซุปมี 2 ใบ True 101 สมมติงวดนี้มี True 101 ไหมจริงๆแล้ว True 101 มีหลายรุ่นด้วยนะ แต่ว่าอันที่ซุปมีอันนึงเบรกได้อันนึง trade กับน้องเข้ามา True 101 หมายว่าเป็นรุ่นที่ไม่มีparallel ไม่มีทับ 5 ไม่มีทับ 10 ยกตัวอย่าง True 101 ครับ ก็ชื่อชัดเจนเขียนว่า One of a kind ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Pulisic หรือ Luis Suarez เห็นไหมฮะ เพราะนั้นโอเคแหละ มัน super high-end อยู่แล้วครับ แน่นอนเราจะต้องรอดูราคา เราจะต้องรอดู checklist ครับ แต่แค่อยากจะมาแชร์ข้อมูลว่าถ้าคุณกะจะเป็นคนที่ลุยเต็มที่ ไม่ว่าในส่วนของการซื้อการ์ด Eminence หรือ Break Eminence สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ 1 ค่าเบรกมันแพงอยู่แล้วแหละ อันนี้ต้องทำใจ 2 มันคิดค่อนข้างยากอยู่แล้วล่ะ อันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้ว แต่อยากที่จะแชร์ก็คือว่าไม่ใช่แค่ว่าได้นักเตะกอมาแล้วราคาจะโหด รุ่นมีผลหลาย ๆ อย่างมีผล เพราะฉะนั้นศึกษาดีๆ เมื่อ checklist ออกมา เมื่อราคาออกมาเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ลึกให้ เพราะในส่วนของ Eminence ซุปสะสมเยอะ ทั้งส่วนตัวด้วยที่ชอบทั้งเอาไว้ลงทุนด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อข้อมูลออกมาเดี๋ยวจะมาอีกรอบนึงแต่วันนี้เหมือนเอา overview มาให้ดูก่อนเพราะเหมือนได้บอกนะวันที่ถ่ายเนี่ยมันเหลือไม่ถึง 20 วันแล้วด้วย <laughs> ไม่ใช่ 30 วัน เพราะนั้นเลยอยากจะมาแชร์ก่อน แต่ถ้ามีคอนเทนต์อะไรที่อยากให้ทำส่งข้อความเข้ามาได้ คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวตัวสู้เองจะมาตอบเองอะไรก็แล้ว แต่สำคัญสุดเลยก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับ